ภรรยาผมไม่พอใจและบอกว่าไม่เอาสนมไม่เอาสนม นั่นก็เป็นเพราะว่าเธอไม่เข้าใจครับว่าสนมคืออะไร ก็กระทรวงการคลังอะนะไม่เข้าใจอะไรหรอกสำหรับกระทรวงแรงงานเนี่ยเราเข้าใจดี ที่ผมกำลังขุดและเคลียร์ออกมานี้ นี่คือกองสนมครับกองสนมกองนี้เมื่อก่อนมันอยู่ในสระน้ำที่อยู่ข้างหลังผมนั่นครับ นี่คือภาพเก่าเป็นภาพของสระน้ำที่มันอยู่ข้างหลังผม ที่เห็นเป็นสีเขียวๆเนี่ยคือกองสนมหรือหญ้าที่มันทับถมกัน แบบหนาแน่นมากโดยมองไม่เห็นน้ำเลย จากนั้นผมก็รื้อสนมขึ้นมาและจัดการสูบน้ำออกจากบ่อ ผมไม่ได้สูบน้ำออกจากบ่อแบบธรรมดาธรรมดานะครับ ผมสูบออกจนแห้งขอดเลย หลังจากที่แห้งขอดเสร็จผมก็จับปลามาทุกชนิดครับขึ้นมาให้หมด เพราะว่าผมจะปล่อยปลาใหม่ลงไป เพราะถ้าเอาขึ้นมาไม่หมดปลาเก่าเนี่ยมันจะกินปลาใหม่ลูกปลาที่เราปล่อยลงไปครับ และนี่ก็คือกองสนมที่หมักเอาไว้เป็นเวลาสองเดือนครับและนี่ก็คือรากของหญ้าที่อยู่ในกองสนมนั้นเป็นลักษณะรากแห้งๆแล้วก็เปื่อยยุ่ยแบบนี้ ซึ่งเราสามารถที่จะนำไปทำเป็นประโยชน์ได้หลายอย่าง ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าผมจะเอาไปทำอะไร สิ่งเดียวที่ผมคิดได้ในตอนนี้ ผมจะต้องกระจายกองปุ๋ยนี้ออกเพื่อที่จะตากแห้ง พอมันแห้งเสร็จเราค่อยคิดว่าเราจะเอาไปทำอะไรต่อผมคิดแบบนี้ครับ และผมก็อธิบายให้ภรรยาผมได้เข้าใจว่าสนมเนี่ยมันมีที่มาที่ไปเป็นแบบนี้ และตอนนี้ผมยังไม่ทราบว่าผมจะทำอะไรต่อกับกองสนมกองใหญ่กองนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมใช้สนมที่มันแห้งแล้ว รองที่ก้นกระถาง และผมก็ใส่ดินปลูกลงไปในกระถางนำกระถางนี้ไปปลูกกระบองเพชรครับ พอผมอธิบายเสร็จภรรยาผมก็เริ่มเข้าใจ เธอก็อนุญาตให้ผมสามารถที่จะเก็บสนมได้ อธิบายกว่าจะเข้าใจเล่นซะเหนื่อยเลย และผมขออนุญาตที่จะสอบถามพี่ๆเกษตรกรครับว่ากองสนมกองนี้ผมควรที่จะนำไปทำอะไรดี พี่ๆสามารถแนะนำผมได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ครับ จะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบหวังว่าผมจะได้รับคำแนะนำดีๆจากทุกท่านนะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับ